สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ โอ้ยโอ้ยไม่ค่ะ ว่าจะไปทำสวยจำผิดวัน หลงมื้อหลงวัน ไปเบิงว่าจะชวนย่าอาชิไปด้วย โทรไป เอ้า ไปเช็คดูในโทรศัพท์ เอ้า มันคนละวันนี่หว่า <laughs> แต่งโตเกอร์ไว้มื้อเช้านี่ เดี๋ยวจะไปดูว่า วันนี้ตาชาญน้าแตจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ดูไปก่อน พุ่นน่ะ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง นั่งกดจุกกดจอดอยู่พุ่น ไป โอ้ มีถุงอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาทำอะไรกัน อ้าว มีทั้งย่าอาชิ มีทั้งยายสมควรนะคะเนี่ย โอ้โห ดีมากเลย ไม่มีเน็ต เท่าเทียมกันมากๆ เลย <laughs> เท่าเทียมกันมากๆ เลย วันนี้น้องนิวก็มานะคะ เท่าเทียมกันมากๆ เลย ดีมากๆ
ถ่ายคลิปปลูกหวายนี่นะเนาะ
โอ้ โอ้ น้าต่ายเดินมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่า นี่ นี่ นี่
อะไร
ปลูกหวาย ปลูกหวายนะเนี่ย
ยังไม่เห็นปลูกหวายบ่นี่
ข้อยก็เห็นแต่ถุงแต่ข้อยลืมดู
ขุดอยู่วับๆ อยู่กันเนาะ
เพื่อเลยวะ
ขุดอยู่วับๆ นี่ก็มีเห็น
ขุดอยู่วับๆ มีแล้วผู้แล้ว ตาพัดแนมไปเสื้อกล้องย่าอาชิผู้แล้ว ย่านย่าอาชีได้หลืน
ยันไหลได้เลย
ยัน เลยกองเก็บเบิดแล้วค่ะ
เอ้า กำลังเร่งหาว่าสิเหลือนอกองเหล่าเว้นสิเหลือ
ยายสมควรปลูกหวายบัด
ยังหาแต่หนูเห็นแต่ของน้องนิวแล้ว
เกี่ยวกับกองตาซ่านละเจ้า
ที่แรกก็นึกว่าอัน
ของเจ้าเขาเก็บจันเฒ่า
สิเหลือเก็บกองไปสิเหลือ สิเหลือนอกองย่าอาชีอยู่มองเหลือนอกำลังแนมหา มาแล้วเสื้อ โอ้ย มีแล้ว เพิ่นเก็บเว้นแล้ว มีทันค่อยแล้ว
เดียว 18 นาที เยี่ยม เบิ่งแล้วคุ้มเลยนะ
คลิปตาซาน 18 นาทีเมื่อกี้นะ แอดมินคนนั้นลืมเบิ่ง
โอ้โห คลิปเดียว 18 นาที
แอดมิน
แอดมินลืมดูยังกะไลฟ์สด
เป็น
แอดมิน
เบิ่ง ดูคลิปเดียวก็คุ้มแล้วคลิปของตาซานนะ
โอ้ยบ่เป็นบ่เป็น อันคือว่าน้องนิ้วก็คือว่าอันบ่อันนั้นฉันดอกเออ
คือบ่ลงจะเทื่อสิ ไม่ค่อยก็เอาท่ายเจ๊งแล้วก็ออกไป
<laughs> น้องนิว น้องนิวไม่ได้เป็นแอดมินช่วยยายสมควรเลยลืมดู18 นาที
นิ วเอ้าทำไมอันนิวผัดลงของยาเชียนะ เอ้าทำไมตั้งกล้องมาตั้งแต่อันยังนิวยังไม่ขึ้นนะ
แล้วแล้วมันได้ไหมล่ะ
ไปเบิ่งรถ18 นาที
ได้ได้
ไม่ไม่
เราเข้าไปดู
แม่แม่
ฮะ
เราเสมือนเท่าเกือบเท่ากับน้าแต่ไลฟ์สดตอนกลางคืนเลยนะ
ทำไมไม่ถามเลยยาย เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวนะเนี่ย
อ้าวยายก็ใส่เสื้อแขนยาว
ใส่เสื้อแขนยาว แล้วแต่เสื้อแขนยาวยายไปไหนยายบอกว่านะยายไม่มีเสื้อแขนยาว
อ๋อ ไม่ตอนที่แรกยายมาก็ยายก็เป็นแอดมินไง ยายไม่ได้มาปลูกหวาย
ไม่ใช่ ยายไม่ได้เอามาหรอก
อ๋อยายไม่ได้เอามา
ยาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าต่ายเสียสละให้
ไม่ได้เอามาแต่
เป็นลูกที่เสียสละเสื้อแขนยาวและลูกก็จะเข้าห่ม
ไม่หรอกไม่หรอก ยายร้อน
คุณตาก็นะคะ ตอนนั้นก็ใส่หมวกมาอย่างดิบดี ตอนนี้ก็ทิมแล้วนะคะ
ทิมหมวกแล้ว
ทิมหมวกแล้วคุณตา
คุณตาชาญทิมหมวกแล้วป๊าด
คุณตาซานอย่าเอาหลุมเล็กเกินไป
สงสัยฮ้อนแหง
เดี๋ยวมันให้ถมเนาะ
อืมไม่ถม
นี่
เลยถมทุกขุมเลย
ไม่ต้องคุ้นเรื่องเท่านั้นก็ได้จ้ะ
จ๊กจ๊กจ๊ก
มันได้ถมผู้หลุมมันอันนี้มัน
ขุดบ้านเดียวขุดบ้านเดียว คิดว่า <laughs> นี่ ตาก็จะทำหลุมไว้แบบนี้นะคะ ตามที่เราไปศึกษาหาความรู้มา เพิ่นว่าให้เฮ็ดแบบจังสี่ แบบจังสี่ แบบจังสี่
บ่
แล้วก็ตัดยางถิ่มตัดยางถิ่มไปเลย เพราะว่าบ่แม่นยางเฮา
บ่ โอ้
มันอันนั้นบ่
มันละงำเนี่ยล่ะ
มันละงามเนาะ
มันละงำ
โอ้ยสิได้ดิ
ห้าค่อยเว้านะโซนน่ะโซนมันใหญ่ก็ปล่อยเว้นเป็นเอาเลยเนาะ
แม่วางสนะตัดแต่ซาแต่ตุ้มหน่อย
นี่ตัดแต่ซุ่มแถวนี้นี่มันน้อยน่ะนะ
แม่ก็คือวางสันละ
แถวนั้นจะงาม สิได้เนาะ
ซุ่มนานั้นไปกรีดได้ผงชูรสหย่อนอยู่เด้
เอา เออ เอาไว้ตื่มกัน
เออ
ได้นั่นแล้วเป็นยัง
ต้นหวายสวยมากนะคะนี่
อันนั้นล่ะเขาเว่านะปลูก เท่านึงอยู่แต่นิคมคำสอยเขาเว่าพื้นนะ
สวยมาก
เออ
เท่านึงนะอยู่นิคมคำสอยจากอีตาเพื่อเขามีแม่นอันนั้น
กระสิน
เล่าอีตาเพื่อวะ
กระสินคุย
เออ
เอ้าแต่ห่องลุงฤทธิ์ก็ยังอัน100ก็ต้นก็ยังได้เธอละ700
นั่นแหละวะเนี่ย
800อยู่ใด
เออ
เอาของอันคู่ว่างนี่ละว่า อันนี้ละย่านถ้าเก็บไปขายใช้ละว่ารถปลูกละบ่เบิ้งละว่า
อืม เออ
ตอนเขามาแจกให้ที่แรกนะ
เออแม่น
เอาไว้มันเอาต้นใหญ่ละว่า
อืม
ว่างร้อยกว่าต้นนี้ละละว่า
ได้หลายเติบอยู่ได้
จักไฟใหม่จักอีหยังแน่แล้วละว่า
อืม
140ต้น
รถ บัดหาไปกี่รถได้อยู่เด้เท่าละ2,000 3,000ละว่า
เออ
เราได้กินอันนั้นน่ะละว่าคาประตู
อืม
ได้หลายอยู่เด้อ
อันนี้คมข้ามซอยละอีเต้าหนึ่งเราปลูกยางน้ำเขา
อืม
ยางว่าเป็นราคาอะไรอยากปลูกมันตัดทีม
เออ
ตัดทีมมันวันนี้ละยางเราเป็นราคาแล้วเราไปกินเอาตอมันนะละ
เออ
มันโป่งขึ้นแล้วละกรีดเอาตอมันนั่นแหล้ว
เออ นี่
น่าบ่คือเด้เนาะปลูกหลายปีเนาะยางเนาะไปตัดได้เพ้อ
โอ้ยยางบ่เป็นราคากะ
บัดยางเป็นราคาแล้วไปกรีดเอาตอมัน
มันก็ได้อยู่แม่นบ่ อืม
คนแก่คุยกัน เราเป็นคนหนุ่มผู้ฟัง
ใช่
อัน บักหอยนี่ก็เอามาแต่น้ำเขาหุ่นม่อน
น้อยเอามาเพาะพันธุ์ได้ มันหอยพันธุ์ดี
โอ้ยอย่าว่าเด้อหอยอันนี้นะคือหกกบักฮุงได้พุ่นเด้อ
หอยยังใหญ่
เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าของความคิดกัน เจ้าของความคิดลงมาปลูกจากต้นละไป ไปไปไป เดี๋ยวไปดูเจ้าของความคิดกัน เพราะว่าจะมาหว่านปุ๋ยข้าวได้วันนี้นะ ยังเพิ่งจะมาถึง เดี๋ยวเราจะสต็อปไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันจะ นะ ค่ะตามมาดูค่ะ เจ้าของความคิดปลูกหวายนี่ เดี๋ยวเราจะมา ถามว่า ปลูกกี่ต้นแล้ววันนี้ จะปลูกจักต้นไป
เมื่อเช้าปลูกไปประมาณร้อย
อ๋อ ปลูกไปประมาณแถวหนึ่ง
สองแถว
สองแถว
สอง
ปลูกสองแถวแล้ว
ตอนนี้กำลังคิดอยู่
คิดอะไร
ก็จะทำ เถียงนาใหม่ครับ
เอ้า
ก็จะทำเถียงนาใหม่
เจ้าจะทำเถียงนาใหม่ทำตรงไหน
ตรงนี้แหละ
อ๋อ
แต่ว่า ก็จะไปยก
ทำยื่นออกไปตรงนี้ดีไหมนะตายขอเสนอนะ
ทำ
ทำยื่นออกไปตรงนี้
มันก็ยื่นไปเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า ทำยังไงให้มัน รับกับตรงนี้ด้วย รับตรงนี้ด้วย แต่ก็จะเป็น ทรงสองชั้นนะครับ แต่มันสูง นี้นิดนึง
ค่ะเดี๋ยว นาแต่จะมีความคิดต้องรอดู
ต้องรอดู เดือนหน้า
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 โอ้คงคอยถา8 นาทีของเจ้าถาเดือนหน้าพุ่นติ
เออ เดือนหน้า
เดี๋ยว
มันเสาร์ประมาณ6 ต้นนี่แหละ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงขอคลิปนี้นะคะน้าต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วต้องมารอดูเดือนหน้าว่า นาแต่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเฮ็ดจังใดทำยังไง
ใช่
ทรงไหนไปยังไงนะคะ
ยืนดูว่ามันจะยังไง
เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย